สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ หลังจากที่ซีรีส์เรื่องคลื่นลมปมปริศนาจบไปเนี่ยค่ะ ก็มีผลสะท้อนนะคะ ไปถึงคุณเซียงหานจือนางเอกของเรื่องเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ด้วยความที่บทละครเนาะไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งบทนางเอกให้มีความโดดเด่นในทางบวกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยโดนตำหนิติเตียนวิพากษ์วิจารณ์เต็มไปหมดเลยบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ แต่แอดวานเน้นอีกทีนะ โดยองค์รวมของเรื่องคลื่นลมปมปริศนาเนี่ย คือมันมันสนุกนะเพื่อนๆ มันเป็นแนวของการสืบสวนแก้ไขคดีนะคะ เพียงแต่ว่ามันมีแค่บางช่วงบางบางตอนอะไรเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกแบบถอนหายใจเวลาดู แต่ว่าพอเราดูองค์รวมของเรื่องแล้วก็มีความสนุกดี ถ้าเพื่อนๆแบบชอบในแนวไขคดีนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูเรื่องนี้ได้อีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ นำแสดงโดยคุณหวังชิงเย่ แล้วก็คุณเซียงหานจือนะคะ แล้วก็ยังมีดาราที่แบบเออน่ารัก แล้วก็ทักษะการแสดงดีๆร่วมด้วยอีกหลายๆท่านในเรื่องนี้กันเลยนะคะทีนี้นะคะ ด้วยความที่เรื่องนี้เซียงหานจือแต่งตัวแบบเอ่อแบบเขาเรียกว่าก้าวผมอย่างเดียว แต่งตัวคล้ายๆผู้ชายนิดนึง หน้าตาก็แต่งน้อยๆนะคะ มันก็เลยไม่ได้โดดเด่นเหมือนกับเรื่องปรมาจารย์หวนภพเหมือนที่เราเคยดูมานะคะ เรื่องนั้นแต่งเสื้อผ้าหน้าผมดูทำให้เซียงหานจือดูสวยโดดเด่นมากเลย แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือแบบดู drop ลง ก็เลยมีทำให้แบบมันผสมปนเปกันเนาะ บวกกับบทแบบนั้นด้วยอะไรด้วย ก็เลยทำให้เซียงหานจือโดนวิพากษ์วิจารณ์เป็นแง่ลบนะคะ แล้วทีนี้ด้วย backup นะคะ backup ของเธอนั้นค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะคะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบก็คือเปรียบเทียบได้กับหลี่เกิงซีหรือไม่ก็อีซูซินนะคะ ได้เลยสำหรับเซียงหานจือ ดังนั้นแน่นอนในวงการก็มีคนคอยตืบซ้ำอยู่ แล้วคอยแซะอยู่นะคะ นี่ก็มาแซะเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าฉีจิงเล่ยนะคะ ก็ไม่สามารถทำให้เซียงหานจือนั้นโด่งดังได้ ฉีจิงเล่ยเป็นผู้มีอิทธิพลในวงการเอเจนซี่เป็นอย่างมาก บริษัทของเขาก็ถูกจัดให้เป็นบริษัทเอเจนซี่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะในในจีน <laughs> ในจีนนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองคิดถึงอิทธิพลแล้วก็ทรัพยากรที่เขาป้อนให้กับดาราที่เขาสนับสนุนนะคะนี่ก็มาดูเนื้อข่าวเนาะ เซียงหานจือเนี่ยเป็นนักแสดงหญิงนะคะ ที่ฉีจิงเล่ยนั้นเนี่ยแบบชื่นชอบนะคะ แล้วก็แบบ spoil มาก ก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับเธอได้นะคะ ในวงการบันเทิงจีนแห่งนี้ แม้จะได้ร่วมงานกับดาราชายตัวท็อปที่กำลังมาแรง ไม่ว่าจะเป็นแบบเติ้งเว่ยนะคะ หรือว่าหวังชิงเย่ก็ตามอย่างไอ้ละครที่เพิ่งจบไปเนี่ยคลื่นลมปมปริศนานะคะ ก็เดิมทีถือว่าเป็นโอกาสที่ดีทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เมื่อได้ร่วมงานกับหวังชิงเย่ซึ่งกำลังฮิตฮอตอยู่นะคะ ได้รับความนิยมมาจากละครย้อนยุคติดๆกันนะคะ ซึ่งในทางทฤษฎีแล้วความนิยมของหวังชิงเย่น่าจะช่วยดึงแล้วก็ส่งเสริมความนิยมของเซียงหานจือได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการพูดคุยเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็มุ่งเน้นนะคะ ไปที่เนื้อเรื่องโดยที่ทุกคนแทบจะไม่มีการเอ่ยชื่อของนางเอกเลย ก็คือไม่มีบทนางเอกใดๆที่ได้รับความประทับใจ ในด้านทรัพยากรนั้นเซียงหานจือมีโอกาสที่ดีกว่านักแสดงรุ่นเดียวกันนะคะ หลายคนในวงการบันเทิง ถึงแม้หน้าตาแล้วก็ฝีมือการแสดงของเธอนั้นจะยังแบบไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีนะคะ ก็แถมยังค่อนข้างที่จะแบบเออได้รับแบบซีรีส์โปรเจกต์ดีๆนะคะ ทีมงานดีๆ แต่ความนิยมของเธอก็ยังคงจำกัดอยู่ทุกครั้งที่ถูกพูดถึง มักจะถูกโยงนะคะ กับเรื่องว่าเรื่องอื้อฉาว แล้วก็การพยายามที่มีกลุ่มนะคะ กลุ่มนายทุนอะไรเงี้ยเออสร้างกระแสให้เธอแล้วปัญหาล่ะเออปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นทั้งๆที่ไม่ควรจะมีปัญหานะคะ เขาก็บอกว่าย้อนกลับไปที่สมัยซีรีส์ดังเรื่องดาราจักรรักรำนำใจ ซึ่งเป็นการจับคู่ระหว่างลีโออูนะคะกับเจ้าลู่ซือเรื่องนั้นเนี่ยสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านของเซียงหันจือเองก็มีข่าวว่ากำลังคบหาอยู่กับทางลีโออูในตอนนั้นนะคะ จากภาพถ่ายนะคะจอโปรไฟล์ WeChat นะคะที่เบอร์เบอร์อะไรในตอนนั้นน่ะที่มีข่าวกันนะคะ ก็คือเซียงหันจือคนนี้แหละเพื่อนๆแม้ว่าในภายหลังนะคะ เธอนั้นน่ะจะได้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้แล้ว แต่ว่าข่าวลือความสัมพันธ์นะคะของพวกเขาก็ยังคงแพร่สะพัดไป รวมถึงข่าวลือนะคะ เรื่องความสัมพันธ์นะคะของเซียงหันจือกับหวังอันวี่ แล้วก็รวมทั้งความสัมพันธ์ของเธอกับโจอี้หรานนะคะ ก็ยิ่งทำให้ ชื่อเสียงของเธอมันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ คือเพื่อนๆดูวิธีการเนาะเหมือนเขาอ่ะก็คือกลุ่มของนายทุนของเอเจนซี่น่ะพยายามจะให้เธอนั้นมีข่าวกับดาราชายซึ่งเป็นเป็นกระแส ดังๆอะไรเงี้ยค่ะเป็นดาวรุ่งอะไรเงี้ยนะคะเข้าใจได้เลยไม่อย่างนั้นชื่อเธอไม่ปรากฏในการที่จะมาเป็นข่าวกับหลายคนไม่ว่าจะเป็นลีโออูหวังอันอี้โจอี้หลานนะคะก็เป็นเนี่ยแหละเซียงหันจือคนนี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อใดก็ตามที่ละครของพระเอกชายผู้ใดโด่งดังเนี่ยชื่อของเธอย่อมปรากฏนะคะบนการค้นหายอดนิยมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จากเรื่องอื้อฉาวนะคะคือถูกสงสัยว่าเออน่าจะคบกันหรือเปล่าแต่มันก็หลายคนเกินไปไงเพื่อนๆส่งผลให้ฉายานะคะของเซียงหานจือกลายเป็นนักฆ่าคู่รักนักฆ่าคู่รักหมายความว่าเป็นเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในเรื่องไม่ได้เป็นนางเอกของเรื่องแต่ว่ามีข่าวกับพระเอกของเรื่องนะเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมก็อย่างเรื่องดาราจักรนั้นพระเอกนางเอกคืออู่เล่ยกับเจ้าลู่ซือแทนที่เรื่องราว ซี พี นะคะความรักของอู่เล่ยกับเจ้าลู่ซือจะ smooth จะราบเรียบไม่ใช่ก็มีชื่อของเซียงหานจือเนี่ยเข้ามานะคะก็เรียกได้ว่าเป็นนักฆ่าคู่รักนะคะคู่รัก ซี พี เรียกได้ว่าติดเทรนด์มากับตัวเธอเหนียวแน่นเลยนะคะนี่อย่างไรก็ตามหากมองข้ามข่าวลือแล้วก็สิ่งต่างๆที่อาจจะเป็นแค่การถูกสร้างกระแสขึ้นมานะคะมาพิจารณาที่อาชีพการแสดงของเซียงหานจืออย่างตรงไปตรงมาเนี่ยก็จะพบว่า เซียงหานจือนั้นนะคะมีทรัพยากรที่โอ้โหอู้ฟู่นะคะเอื้อเฟื้อได้รับแบบสุดๆเลยนะคะกว่าคนอื่นๆในฐานะศิลปินภายใต้การดูแลของฉีจิงเล่ยเนี่ยเธอได้รับการสนับสนุนนะคะจากบุคคลสำคัญนะคะฉีจิงเล่ยนั้นลงทุนอย่างหนักเพื่อสนับสนุนเซียงหานจือนะคะก็หลายๆเรื่องอย่างเรื่องปรมาจารย์หวนภพนะคะซึ่งเติ้งเหวยนั้นมีแฟนคลับสะสมมานะคะจากซีรีส์ที่เคยแสดงมาแล้วฐานใหญ่ทีเดียวนะคะก็คาดว่าน่าจะดึงให้เซียงหานจือนั้นแบบเออได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นแต่เขาก็บอกว่าในเนื้อข่าวบอกว่าแต่เซียงหานจือก็แทบจะหายตัวไปหลังจากที่ละครออนจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากเติ้งเหวยเท่านั้นที่แบบยังคงมีกระแสอยู่ซึ่งเซียงหานจือเองเนี่ยแทบจะไม่ได้รับความสนใจใดๆเลยนะคะแม้กระทั่งแบบเออจบไปโปรเจกต์ใหม่ของเธอก็ไม่ได้เป็นข่าวอะไรมากนักซึ่งเรียกได้ว่าชื่อแทบจะหายไปจากข่าวนะคะบันเทิงของจีนกันเลยทีเดียวค่ะหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องคลื่นลมปมปริศนานะคะที่คู่กับหวังชิงเย่ซึ่งตอนแบบเปิดตัวหรืออะไรก็ตามก็แบบมีเป็นที่พูดถึงมากเลยได้รับความนิยมนะคะโดยเซียงหานจือกลับมารับบทนางเอกอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องนี้แม้ซีรีส์นั้นจะได้รับความนิยมแต่การแสดงของเธอก็ยังไม่สามารถสร้างความประทับใจได้มากนักนะคะตัวละครของนางเอกเนี่ยถูกวางตัวให้เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแล้วก็ความสัมพันธ์ของนางกับหวังชิงเย่ก็จะค่อยๆลึกซึ้งขึ้นนั่นเองนะถึงแม้ว่าจะแต่งตั้งแต่ต้นเรื่องทั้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 งที่การออกแบบตัวละครแล้วก็บทบาทของเธอเนี่ยควรจะช่วยส่งเสริมความนิยมได้อย่างมากเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะกลับไม่ได้รับความสนใจใดๆเลยแล้วก็ยังกลายเป็นตัวภาระปัญหานะคะของของเรื่องซะด้วยซ้ำไปปัญหาก็คือนะคะนักข่าวบอกว่าเป็นเรื่องของการแสดงของเธอขาดความโดดเด่นนะคะไม่เพียงพอที่จะดึงดูดผู้ชมโดยมุ่งเน้นไปนะคะที่หวังชิงเย่นะคะก็มีการแซวกันจากนักข่าวว่าหวังชิงเย่ก็เป็น เดอะแบก ของเรื่องนะคะอืมเพื่อนๆว่ายังไงจริงๆแล้วจะว่าเซียงหานจืออย่างเดียวขนาดนี้ก็ไม่ถูกนะมันอยู่ที่บทละครด้วยเนาะอืมเพื่อนๆดูสิบทละครให้เซียงหานจือมาแบบนี้แล้วเธอจะไปแสดงยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเธอจะไปแสดงฝีมือให้ปังปุริเย่ได้อย่างไรเพราะว่าเวลาที่แสดงตามบทแล้วนี่แหละก็เนี่ยก็เล่นตามบทไงผลมันก็เลยโดนโดนคนแบบวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบขนาดนี้นะคะเอาละค่ะทีนี้ก็สื่อเนาะมีกระแสที่พยายามจะสร้างให้ให้เซียงหานจือนั้นนะคะได้รับฉายาว่านักแสดงมากความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการปลุกกระแสขึ้นมาซึ่งณจุดนี้พวกเราก็ ก็ไม่มีอะไรมายืนยันได้เนาะเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในวงการบันเทิงมันก็มีทั้งการแบบจ้างมันจ้างได้นี่จ้างอินฟลูเอนเซอร์จ้างบล็อกเกอร์จ้างอะไรอย่างเงี้ยจะพูดถึงในแง่ดีหรือว่าจะให้เขียนข่าวออกมาดีๆก็ได้มันปั่นกันได้แล้วก็อย่างที่พวกเราเห็นเนาะอย่างบางคนที่แบบมาขัดแข้งขัดขามากก็ไปไปจ้างให้เขียนโจมตีบ้างนะคะแล้วก็ให้มีแต่ข่าวไม่ดีไม่ดีอยู่เป็นประจำเราก็เห็นอยู่เป็นประจำมันก็เป็นวิธีเก่าๆเพราะฉะนั้นแล้วเนาะมันก็เราเราไม่สามารถยืนยันอะไรได้เลยนะคะอย่างเรื่องล่าสุดของเฉินเฟยอี้นี่ก็มีข่าวที่จีนสุดๆเลยบอกว่าเฉินเฟยอี้ไปเที่ยวแบบจ้างนะคะเหล่าบรรดานักข่าวแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายบล็อกเกอร์ทั้งหลายให้แบบให้แบบเอ่อเขียนถึงตัวข่าวแล้วก็เขียนถึง feedback ดีๆกับเรื่องไอ้วาสนาของปลาเค็มอ่ะเพื่อนๆมันพิสูจน์กันได้ไหมล่ะก็มีแต่ข่าวลือจริงไหมกลับมานะคะที่เรื่องของเซียงหานจือกันบ้างนะคะก็อย่างไรก็ตามตอนนี้เซียงหานจือก็คงจะต้องจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้นะคะมันต้องมีสักเรื่องที่ปังปุริเย่นะเออจริงๆต้องต้องรอเนาะก็เป็นกำลังใจให้เซียงหานจือแล้วกันก็ต้องรับกดดันเนาะความกดดันแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละเนื่องจากว่าพื้นฐานครอบครัวแล้วก็ backup เป็นอะไรที่รวยแล้วก็มีอิทธิพลมากนะคะเพราะฉะนั้นก็คนทั่วทั่วโลกแหละไม่เฉพาะที่จีนหรอกก็มักจะจับจ้องคนที่มีอย่างเงี้ยคนที่มีโอกาสมากกว่าคนอื่นแล้วถ้าเกิดว่าไม่ดังไม่แบบถ้าดังปุ๊บคนก็บอกแค่ว่าโอ๊ยก็ดูก่อนซิว่าเป็นลูกหลานใครแล้วก็เป็นใครที่อยู่เป็นกลุ่มอิทธิพลสนับสนุนเบื้องหลังดูก่อนซิมันก็ไม่ได้มีการชื่นชมอย่างแท้จริงจากสื่ออื่นๆมากนักอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณพลาดเมื่อไหร่เนาะแสดงแล้วมันได้บทไม่ดีหรืออะไรเงี้ยนะคะก็จะโดนอย่างนี้แหละทั้งโดนแซะทั้งโดนดึงมานะคะซักซักซักดึงมาแล้วก็เรื่องราวเก่าๆอะไรทั้งหลายก็มันมันก็จะมาเรื่อยๆเลยคือคนที่จะมีกระแสได้ใช่ไหมมันก็จะได้อยู่ในแบบเป็นที่สนใจของผู้คนเพราะฉะนั้นกระแสเรื่องที่คนชอบที่สุดก็คือเออแบบมีความสัมพันธ์เนาะติดต่อแล้วไม่ก็เป็นแฟนกับเออพระเอกคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยกับดาราระดับที่ที่คนสนใจมากๆนะคะต่อไปนะก็นักข่าวก็แซะอีกบอกว่าเดี๋ยวคอยดูว่าโปรเจกต์ต่อไปนั้นนะคะเซียงหานจือจะได้ร่วมงานกับนักแสดงพระเอกในระดับ top top อะไรคนไหนบ้างนะคะ <laughs> โอ้ยแซะสุดๆเลยนะคะแล้วก็หวังว่าเขาหวังว่านะคะก็คงจะมีวันหนึ่งซึ่งเซียงหานจือนั้นจะแบบได้บทที่น่าประทับใจนะคะกลายเป็นนางเอกที่อยู่ในหัวใจของผู้คนอะไรแบบนี้โดยการใช้ทรัพยากรนะคะ ที่มีอยู่นั่นแหละให้มาเป็นนักแสดงที่มีความสามารถอย่างแท้จริงให้ได้นะคะโอ้แรงเนาะบางทีนักข่าวก็ปักจัดเออใช้คำนี้ปักจัดแล้วก็ปักจัดถ่ายทอดไปที่ปากกาแล้วก็มือที่พิมพ์แต๊ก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 ออกมาเป็นข้อความข่าวนะคะเอาละค่ะเพื่อนๆล่ะคะเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะคะกับเซียงหันจือเนาะก็ต้องให้โอกาสไปเรื่อยๆแหละเพื่อนๆก็ขอแค่มีโอกาสเดี๋ยวมันก็ต้องมีสักเรื่องแหละเนาะที่มันประสบความสำเร็จแบบที่สุดแบบปังปุริเย่ของเธอนะคะก็ให้กำลังใจแล้วกันค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ